สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง พี่ๆน้องๆนะครับที่แวะเวียนเข้ามารับชมช่องตั้มเกษตรพอเพียง นะสำหรับที่ท่านเห็นตรงนี้ก็เป็นการเตรียมดินที่จะเตรียมไว้สำหรับปลูกพืชกินหัว ในการเตรียมดินครั้งนี้ผมก็จะปลูกมันเทศ และปลูกถั่วลิสง พี่ๆน้องๆท่านใดที่ อยากจะปลูกพวกพืชกินหัว ก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างที่เราจะต้องเตรียม ในการเตรียมดินครั้งนี้ก็หมายถึง เราจะปลูกพวกพืชกินหัวในบ้าน ปลูกในเข่ง ปลูกในตะกร้า ปลูกในกระสอบ นะปลูกในภาชนะอื่นๆที่ หลายๆท่านมีพื้นที่น้อยนะครับสำหรับวัตถุดิบนะครับที่เราจะมาผสมกัน ที่ผมเตรียมให้ท่านผู้ชมได้เห็นตรงนี้ก็อันที่หนึ่งก็มีแกลบ นะมีแกลบดิบนี่2ส่วน ถ้าท่านไม่มีอันนี้ไม่มีแกลบดิบก็ใช้มะพร้าวสับได้นะครับ ไม่ต้องแช่ไม่ต้องหมักก็ได้เอามาหมักในนี้เลย อันที่สองเนี่ยผมใช้ขี้หมู เพราะว่าพืชกินหัวเนี่ยชอบขี้หมู นะชอบขี้หมู ถ้าเราจะไปปลูก พืชกินใบก็เปลี่ยนจากขี้หมูเป็นขี้วัวหรือขี้ควายแทน นะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นดินทั้งหมดนี้ก็ อย่างละ2ส่วน ดินนี่ก็เป็นดินเก่า มีทั้งทรายมีทั้งดิน ก็เทมาจากกระถางเก่าๆใน2ส่วน ขี้หมู2ส่วน แล้วก็ผมใช้แกลบดิบ2ส่วนนะครับ ก็ง่ายๆท่านผู้ชม เสร็จแล้วหลังจากที่ผสมอะไรเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับ สีค่อนข้างจะ คล้ำคลึนิดหนึ่งเพราะว่า ตั้งไว้นานนะครับ ก็จะใส่2ขวด รดราดลงไปผสมลงไป สำหรับดินที่จะหมัก ผมจะหมักในเวลา1เดือน นะหมัก1เดือนแล้วถึงจะไปปลูกนะครับท่านผู้ชม จะหมัก1เดือนแล้วค่อยไปปลูก ท่านผู้ชมจะไปปลูกพวกผักกินใบพวกผักสลัดผักกาดผักคะน้าอะไรต่างๆเราก็เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนจากขี้หมู นะครับเปลี่ยนจากขี้หมูก็มาเป็นขี้วัวขี้อะไรแทนนะครับแกลบอะไรก็คงเดิม ดินก็คงเดิมนะครับ ถ้า อยากให้มันร่วนซุยมากปลูกผักเราไม่ต้องการให้ดินมันแน่นมากก็ ลดดินลง นะครับดินอาจจะเหลือสัก ส่วนครึ่งนะออกครึ่งส่วนก็ได้หรือจะเอา2ส่วนแบบผมนี่ก็ได้นะครับ ถ้าทำที่บ้าน ถ้าทำไม่เยอะก็ผสมทีละน้อยนะท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมจะปลูกหลายเข่งหลายตะกร้า ก็ผสมเยอะหน่อยในกระบะนี้เต็มเลย เดี๋ยวก็จะมาผสมกันนะครับวันนี้ก็ มาแนะนำนะครับสูตรปรุงดิน ปลูกพืชกินหัว สามารถไปปลูกพวกถั่วลิสงมันเทศ นะมัน5 นาที อะไรที่มันเป็นหัวในดินนะปลูกได้หมดนะท่านผู้ชม นะครับปลูกได้หมด นะครับ ก็สูตรก็ ใช้อย่างละ2ส่วน2ส่วนเอาง่ายๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับ ปรุงเสร็จก็หมักทิ้งไว้หมักทิ้งไว้แล้วค่อยมาปลูกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับมาแนะนำในเรื่องของการเตรียมดินปลูกสำหรับพืชกินหัวครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ